สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ตาจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกรุงโรมกับงบประมาณ 1,500 บาทกันค่ะตาจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนแล้วก็ไปกินอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลย ตาจะขอพูดถึง plan การเที่ยวโรมของตาในวันนี้ก่อนนะคะ โดยตาจะเริ่มจากโคลอสเซียมค่ะ จากนั้นก็จะเดินไปชมที่โรมันฟอรัม เพราะว่ามันอยู่ติดกันนะคะ เดินไปแค่นิดเดียวค่ะ แล้วก็นั่งรถเมล์ต่อไปที่นครรัฐวาติกันหรือว่าวาติกันซิตี้นั่นเองนะคะ เพื่อชมมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ที่เขาบอกว่าสวยงามมากๆนะคะ แล้วตาก็จะนั่งรถเมล์กลับมาที่เดิม ก็จะเป็นอันจบทริป one day trip ของตาในครั้งนี้ค่ะ มากันที่แรกก่อนเลยนะคะ ก็คือโคลอสเซียมนั่นเองค่ะ พูดถึงโคลอสเซียมแล้วนะคะ ใครที่มาเที่ยวกรุงโรมแล้วเนี่ยห้ามพลาดการมาชมโคลอสเซียมเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์มากๆค่ะ เนื่องจากว่าที่นี่เคยเป็นสนามกีฬากลางแจ้งขนาดใหญ่มาก่อนนะคะ ก่อด้วยอิฐแล้วก็หินทราย วัดโดยรอบได้ประมาณ 527 เมตร สูง 57 เมตร สามารถจุผู้ชมได้ถึง 50,000 คนเลยทีเดียวค่ะ ที่สำคัญคือใช้เวลาสร้างนานถึง 10 ปีกันเลย ที่นี่นะคะจะประกอบไปด้วยห้องนักสู้ gladiator นะคะ กรงขังสัตว์ที่จะเอามาต่อสู้กับ gladiator แล้วก็มีห้องเก็บอุปกรณ์เครื่องมือการต่อสู้ของ gladiator ต่างๆ มากมายเลยนะคะ มีห้องเก็บวัสดุก่อสร้างบางส่วน แล้วก็มีลิฟต์ด้วยนะคะ หรือว่าเครื่องยกกรงสัตว์นั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีพื้นส่วนหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะเปิดออกได้ ใช้สำหรับที่จะยกกรงสัตว์ขึ้นสู่สนามเพื่อสู้กับ gladiator นั่นเองค่ะ ข้อมูลต่างๆ เหล่านี้นะคะ เวลาที่เพื่อนๆเข้ามาชมที่โคลอสเซียมเนี่ย เขาจะมีเป็นเหมือนวิทยุนะคะ ให้กับเราไว้ฟังด้วยนะคะ ก็จะมีหลายภาษาเลยรวมถึงภาษาอังกฤษด้วยนะคะ โดยที่บัตรค่าเข้าชมสำหรับ 1 วันนะคะ จะอยู่ที่ 16 ยูโร ซึ่งบัตรนี้นะคะก็จะรวมถึงโรมันฟอรัมแล้วก็เนินปาลาติเน่ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นเมืองทั้งเมืองแบบ 360 องศาได้อีกด้วยค่ะ ตาใช้เวลาในการเดินชมโคลอสเซียมแล้วก็พิพิธภัณฑ์ด้านในเนี่ยประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ จากนั้นก็เดินมาชมโรมันฟอรัมหรือว่าจัตุรัสโรมันต่อค่ะ แต่ก่อนที่ตาจะเข้ามาในฟอรัมนี้นะคะ ตาก็ได้แวะกินน้ำกินเค้กที่รามิสุเติมกำลังก่อนค่ะ เนื่องจากว่าร้านค้าด้านในฟอรัมตอนช่วงที่ตาไปเนี่ยมันปิดนะคะ จากนั้นตาก็มาเดินชมความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างของอาณาจักรโรมันโบราณแห่งนี้ค่ะ จัตุรัสโรมันหรือโรมันฟอรัมแห่งนี้นะคะ เป็นจัตุรัสใจกลางกรุงโรม ซึ่งในอดีตเนี่ยคือศูนย์กลางย่านการค้าการเมืองศาสนาที่สำคัญของโรมันนะคะ จนกระทั่งโรมันเดินเข้าสู่ยุคเสื่อมถอยในสมัยยุคกลาง ก็เลยถูกปล่อยให้เสื่อมโทรมรกร้างตามสภาพที่เห็นนี้ล่ะค่ะ ในแต่ละจุดที่เดินชมนะคะ ก็จะมีป้ายอธิบายถึงที่มาแล้วก็ความสำคัญต่างๆของสถานที่แต่ละที่ด้วยนะคะ ซึ่งตาถือว่าที่เนี่ยเป็นที่ต้องห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับใครที่มาเที่ยวกรุงโรมค่ะ และจุดที่ตายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็คือจุดที่เรียกว่า พาลาติเน่ฮิล หรือเนินพาลาติเน่นั่นเองนะคะ ซึ่งราคาตั๋ว 16 ยูโรของตาเนี่ยก็รวมเนินแห่งนี้เข้าไปด้วยแล้วนะคะ ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้ตาได้มองเห็นถึงความยิ่งใหญ่แล้วก็กว้างไกลของอาณาจักรโรมันแห่งนี้แบบ 360 องศากันเลยทีเดียวค่ะ ตาใช้เวลาในการเดินชมฟอรัมแห่งนี้นะคะ 4 ชั่วโมงเต็มๆค่ะ เดินไปแล้วก็พักไปนะคะ เพราะว่าเหนื่อยมากๆ เดินมาตั้งแต่เช้าเนาะ จากนั้นตาก็เลยไปนั่งพักที่สวนสาธารณะใกล้ๆแถวนั้นก่อนนะคะ ก่อนที่ตาจะขึ้นรถเมล์ไปชมมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ที่นครรัฐวาติกันกันต่อค่ะ แล้วตาก็นั่งรถเมล์มาจนถึงจุดที่สามารถเดินต่อเข้าไปที่นครรัฐวาติกันได้นะคะ ระหว่างทางที่เดินก็จะมีร่มไม้ทอดยาวริมแม่น้ำบวกกับอากาศเย็นๆ ช่วงที่ตาไปก็คือราวๆ 23 องศานะคะ ก็ถือว่าเหมาะมากเลยทีเดียวสำหรับทริปที่ต้องเดินเยอะๆแบบนี้ค่ะ และตาก็ได้เดินมาถึงพอนเตซานเอนเจโลหรือสะพานนางฟ้า ที่สะพานแห่งนี้ได้ถูกเรียกแบบนี้นะคะ ก็เนื่องมาจากว่ามีประติมากรรมรูปปั้นนางฟ้า หรือว่ารูปปั้นเทวทูตที่อ่อนช้อยประณีตแล้วก็สวยงามมากๆ ถึง 10 ชิ้นด้วยกันตลอดแนวความยาวของสะพานนั่นเองค่ะ ซึ่งสะพานนี้นะคะเป็นสะพานที่เชื่อมต่อระหว่างใจกลางโรมันพาดผ่านแม่น้ำทีเบอร์ เข้าสู่ส่วนของแคสเซิลแองเจโลหรือสุสานแห่งเอเดรียนนั่นเองค่ะ ถึงแล้วนะคะนครรัฐวาติกันหรือว่าวาติกันซิตี้นะคะ เดี๋ยวตาจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์กันด้านในนะคะ ที่เขาบอกว่าสวยมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ แล้วตาก็ได้เข้ามาด้านในแล้วนะคะ ทุกคนคือสวยมาก มหาวิหารนี้นะคะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแห่งหนึ่งในคริสตจักรโรมันคาทอลิก ที่ตั้งโบสถ์นะคะ เชื่อกันว่าเป็นที่ฝังร่างของนักบุญซีโมนเปโตร ซึ่งเป็นหนึ่งในอัครทูตของพระเยซูนั่นเองค่ะ ก้าวแรกที่ตาก้าวเข้ามาที่นี่นะคะ ทุกคนทำให้ตาร้องว้าวเลยอะเพราะว่ามันสวยมากนะคะ เคยได้มีโอกาสไปชมโบสถ์แล้วก็วิหารมาหลายที่ด้วยกันนะคะ แต่ว่าตาต้องยอมรับเลยค่ะว่าที่นี่สวยสะกดตามากๆนะคะ ใครที่มีโอกาสมาเที่ยวโรมก็อย่าลืมแวะมาชมกันนะคะ เพราะว่าที่นี่เข้าฟรีไม่มีค่าเข้าชมด้วยค่ะ มาถึงขากลับแล้วค่ะทุกคนสำหรับทริปในวันนี้นะคะตาก็ได้แวะบันไดสเปนด้วย หรือที่เรียกว่า Spanish Steps นั่นเองนะคะ ท้องฟ้าก็เริ่มมืดแล้วแล้วก็หิวมากด้วยค่ะ เดินมาทั้งวันเลย ก็เลยแวะร้านอาหารใกล้ๆที่พักนะคะ สั่งเมนูแบบโรมันสไตล์มาลองกินดูก็อร่อยดีนะคะทุกคน มื้อนี้ก็หมดไป 15 ยูโรค่ะ และนั่นก็เป็นสถานที่ทั้งหมดของทริปในครั้งนี้ที่ตานำมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ตาก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ เดี๋ยวตาจะสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดของทริปนี้ไว้ทางด้านหลังคลิปนะคะ วันนี้ตาขอลาไปพักขาก่อนนะคะทุกคน แล้วก็คลิปหน้าตาจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันอย่าลืมติดตามนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ